โอเคก็สวัสดีครับอยู่ผมตองนะครับใน minecraft เขาเรียกอะไรนะ minecraft ดอกไม้เนาะซึ่งถามว่าทำไมเป็น minecraft ดอกไม้ใช่ไหมก็เดี๋ยวเราจะทำ ทุกอย่างจะเกี่ยวกับดอกไม้นะทั้งแร่ทั้งอะไรที่เราได้มาจะเกี่ยวกับการปลูกดอกไม้วิเศษอะไรพวกนี้เนาะซึ่งมันจะมีดอกไม้ของโบตาเนียแล้วก็ดอกไม้ที่เป็น essence อย่างนี้เนาะซึ่งถ้าใครเคยเล่น mod พวกนี้ก็จะรู้นะก็ เอาง่ายโปรเจกต์นี้จะเกี่ยวกับดอกไม้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะปลูกดอกไม้ธรรมดาด้วยนะ คือผมจะเก็บให้ครบทุกสี แล้วก็มาปลูกเป็นฟาร์มดอกไม้นะ เป็นไง ความคิดดีป่ะ อย่างแรกเลยคือตอนนี้ผมจะทำประตู Nether นะหนึ่ง โอเคครับ ปึ้มโอเคครับ วางผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันต้องวางขึ้นไปอีกบล็อกหนึ่งนะซึ่ง ผมวางผิด โอเคเดี๋ยวผมต้องทำเตียงนอนด้วยเนาะแต่ว่า เอา ใช่ เดี๋ยวผม โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะไอ้นี่ก่อน ไปนอนก่อนนะ คือมันมืดไวมากเลยอะไม่รู้เวอร์ชันนี้มันเป็นไรนะแป๊บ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 มืดแป๊บแป๊บมืดนะจริงๆมันต้องทุกๆ20 นาทีใช่ไหมหรือว่าผมคิดไปเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุย Nether กันก่อนดีกว่านะซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ Unbreaking อะ ยังไม่มี sharpness เลย โอเคครับมันทำดอกไม้เราพังด้วย หวังว่าจะไม่เกิดกลางลาวานะ ถ้าเกิดกลางลาวาที่ โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไร ว่านะ ปากกาโฮด้วย พี่โฮครับพี่โฮ ผมว่านะเราปิดประตูก่อน สู้ยากนะครับเนี่ยไม่ใช่สู้ยากคือแบบงานลำบากนะ ถ้าเจอปากกาโฮต้นเกมอ่ะ อู้ เดี๋ยวเราเอาไปใช้กับโบตาเนียได้นะนี่ ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ยขออนุญาต ปัก เดี๋ยวต้อง mark บ้านไว้นะถ้าเราจะคิดจะเดินไปตรงอื่นอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บ sand ไว้ก่อนแล้วกัน ทรายวิญญาณครับเดี๋ยวเราจะ โอเคผมหา glowstone อยู่นะ คือที่ผมมานี่คือผมอยากได้ glowstone นั่นแหละ แล้วก็ คอร์สก็ เขาเรียกนะคอร์สผมจะเอาไปทำเป็นไอ้นี่เนาะ Simple Storage เนาะมันมี Extra Storage กับ Simple Storage นะซึ่ง งบเรายังไม่เยอะพอที่จะทำ Extra Storage นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำ Simple Storage ดีกว่า ขุดเลยขุด เดี๋ยวเราต่อไปไหนดีเดี๋ยวผมไป mark บ้านก่อนแล้วกัน จะไปไหนก็ได้แต่เราต้อง mark บ้านนะ ตัวไหนนะ โอเคตรงนี้ใช่ไหม new แล้วก็พิมพ์ว่า h save โอเคครับเราก็จะน่าจะเห็น เจอแล้ว ซึ่งผมว่านะ ใต้ดินน่าจะลาวาเพียบเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมขอปรับไฟให้มันสว่างนิดนึงกันคือใน Nether เนี่ยเป็นแบบ ตรงนั้นคือ biome soul sand หมดเลยปะ แต่ก็ดีนะ biome นี้เราหา clay ง่ายนะแต่ว่ามัน ติดอยู่กับลาวาซึ่งเป็นอะไรที่ โอเคครับนี่เราเจอคอร์สแล้วเราเจอคอร์สแล้ว โอเคก็ทำไมคอร์ส มันอยู่กระจัดกระจายกันมากเลยอ่ะอันนั้นคือ gravel หรือว่าอะไร ผมว่าไปทางป่าแดงดีกว่าครับฝั่งนู้นเป็นป่าแดงนะเราไปป่าแดงดีกว่าครับ คือฝั่งนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ จริงแล้วเนี่ยฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยนะแล้วเกิดบน soul sand ด้วยนะ คือ บน soul sand มันเดินลำบากครับผมบอกเลยโอ้โห ออกมาต้อนรับ ขับสู่ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมว่านะ เราทำที่กำบังด้วยไหมมันมีตัวธนูอยู่ด้วยอ่ะ โอเค เติมเติมก็เดิมเติมเติมก็เดิมเติม โอ้ย ปลากระโห น้อง มัน นี่เราตีแล้วนะเนี่ย โดนไหมโดนสักทีเถอะ ขี้เกียจเต้นด้วยนะเนี่ย ไปไงดีอ่ะ ปากกระโฮมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ แล้วไอ้ตัวพวกนี้มันมีตัวที่ถือธนูไงครับคือเราต่อไปลำบากนะ รำคาญมากเลย ไม่โดนด้วยนะ ประเด็นหลัก แล้วตรงนี้ก็ลงยากด้วยอ่ะ ดูดิมีแต่ลาวา เราไปตรงนู้นก็ได้ปลากระโฮอยู่ตรงนู้นก็ น่ารำคาญจริงเลยปลากระโฮเนี่ย คือไปได้แต่ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นครับไปฝั่งนู้นดีกว่าครับ น่าจะไปตรงนู้นดีสุดแหละปล่อยปลากระโฮมันอยู่ตรงนั้นไป โอเคแล้วก็ต่อบล็อกไปตรงนู้นเลย มันคือทรายปกติใช่ไหมทรายใน Nether โอเค ทรายใน Nether อันนี้ก็คือทรายใน Nether นะ โอเคต่อเลยครับต่อไปเลย เอาจริงๆถ้ามันใกล้เราขนาดนี้เราสามารถเขาเรียกอะไรนะ พูดอะไรเนี่ยมันคืออะไรเอ่ยเป็น stone ใช่ไหม เนี่ยคือผมไม่อยากมาหา soul sand ก็เพราะนี่แหละมันช้าครับ เดี๋ยวเราลองเจาะไปตรงนู้นดูแล้วกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเจอทองนี่ก็คุ้มค่าอยู่นะ ถึงจะเป็นเศษก็เถอะแต่คือแบบ ก็ยังดีกว่าไม่ ไอพวกนี้มันไอ้ เก็บเลยไม่รู้ผมเก็บหมดอะ โอเคครับเก็บเลยครับโอ้ นี่มัน ของหายาก เจอเฉย What the แมว อย่าบอกนะแล้วอยู่ชั้นแกนล่างสุดเลยอะ คือมันจะเจอได้เฉพาะชั้นข้างล่างนะครับคือผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเจอ ขออนุญาตแล้วกันเก็บ คือผมเก็บ ไอ้แมกมาเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้นะ ซึ่งก็เอาไปทำได้หลายอย่างครับแมกมา อันนี้คืออะไรเอ่ย gravel ครับโยนไปโยนทิ้งไป ครับผม ต่อตรงนี้กัน ไปได้ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออ๋อ เฮ้ยอันนี้เอาไปทำเกี่ยวกับของ mod mod ที่เราเล่นอยู่เนี่ยครับ mod ดอกไม้วิเศษเนี่ยเนาะ ซึ่ง แต่ที่ผมอยากได้จริงๆไม่ใช่ของพวกนี้ครับผมอยากได้ เขาเรียกอะไรนะ เอ้ยออกมาอย่างนี้ก็ดีครับ คือเราจะได้เห็นอะไรเนี่ยเยอะแยะเยอะแยะ โอเค ผมหา glowstone ครับเนาะ สิ่งที่ผมอยากได้ไม่ใช่อย่างอื่นครับคือ glowstone นั่นเอง ซึ่งหายากหายเย็น หายากมากๆเลยแหละตอนนี้ ยังไม่เจอเลยอะตั้งแต่มาเนี่ย เจอครับแต่อยู่ฝั่งนู้นอะซึ่งผมว่ามัน ไปเก็บยากมากๆเลยอะ ฝั่งนี้ก็มี skeleton หนึ่งตัว แล้วก็มี iron crimson ครับ นะซึ่ง โอ้แล้วเราเดินลำบากนะสู้ยากนะ โอเค เจอ Nether Quartz อยู่นะ แต่ว่าไม่เจออย่างอื่น โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว glowstone อยากได้เยอะกว่านี้นะเอาจริงๆคือมันได้น้อยมากเลยอะ โอเค อันนี้เก็บไปเยอะๆก็ได้ครับ อะไรนะโซน โอเค เก็บไปสัก stack หนึ่งกำลัง ตอนนี้งานของเราก็คือหา glowstone เนาะ ซึ่งอย่างอื่นอย่าเพิ่งไปเก็บมันครับเนาะ ทำตัวให้โล่ง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตโยนของไม่จำเป็นทิ้ง โอเค เพื่อที่จะไปเก็บ glowstone dust เนาะ Piglin เหรอ Piglin ช่างมันก่อนแล้วกัน ตราบใดที่มันไม่ทำอะไรเราเราก็อย่าเพิ่งยุ่งกับมัน โอเค นี่ครับเราเจอของแล้วล่ะ ขุดไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อวิ่งมาตีเรา โอเคต่อขึ้นไปเลย เติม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  โอเคครับแล้วเราก็ลงไปเก็บแค่นั้นแหละ ไม่น่ายาก ตัวเต็มครับ iron โยนทิ้งไป โอเคอันนี้ โอเคครับตอนนี้เราได้คอร์สมาจำนวนหนึ่งเนาะ ซึ่งคอร์สเนี่ยยังไม่พอคอร์สน่าจะประมาณ2 stack กำลังดีครับ stack เดียวไม่หนัก เท่าไหร่ ส่วนเหล็กเดี๋ยวเราได้จากการปลูกดอกไม้นะเพราะฉะนั้นก็ ช่างมาแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บ Nether Quartz ไปก่อนนะครับ ส่วน Nether Fortress เดี๋ยว ค่อยมาหาหลังจากนี้ก็ได้ครับคือ mod อันนี้เราไม่ได้เน้นไปที่การหาพวก Nether Fortress อยู่แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนหาแท่ง brick ก็ แท่งไม่ใช่แท่ง brick แท่ง blaze นะ ไอตัวแท่งไฟเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใช้ไอ้นี่ปั๊มเอาได้นะ แต่ว่าต้นเกมเราก็ต้องไปหาก่อนอยู่ดี โอเค อยากได้สัก stack หนึ่งอ่ะมันพอไหมเนี่ย น่าจะพออยู่ครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วไป ผมเตรียมทำพวก Simple Storage Network อะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งมันต้องใช้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก่อน เรามาจากทางไหนนะเมื่อกี้ ข้างล่างใช่ไหมข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ก็ตายเพราะว่าเลือดเลยแค่นี้แหละ โอเค เรามุดมาจากรูนี้ใช่ไหม ไปกลับรู โอเค อันนี้เป็นแร่อะไรเอ่ย Dark Set อ่ะ Ability คือ Critical ครับ อันนี้เหมาะกับ คน ใส่อาวุธมีลีนะ แร่ตัวนี้ แล้วก็ข้างล่างนี่มันเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาเอาแล้วกัน คือมันเยอะจริงๆนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อู้ Infernum ในนี้มี Infernum เยอะด้วยนะ ถ้าใครขาดแคลนจริงๆก็มาหาเอาได้ โอเคครับ อู้เยอะอยู่ เยอะอยู่ อย่างน้อยก็ได้เหล็กจำนวนหนึ่งแหละ ถ้าเราเก็บเศษทองอ่ะโอเค อย่าดูถูกเศษทองใน Nether นะครับ คือคุณมี fortune นี่คุณมาไล่ขุดนี่ทองหลายก้อนเหมือนกันนะ ทองก็ไม่ใช่น้อยๆนะ โอเค กันปุ๊บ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  ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวนะ ไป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  ส่วน bone meal นี่ อุ้ย เราได้มาเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ มีน้ำปักกระโมกไม่เห็นเรา เดี๋ยวเราลงเหมืองก่อน เอาจริงไหมครับบ้านเหมือนเราไม่ได้อยู่อ่ะของเราเก็บไว้ในนี้ไง เดี๋ยวรอเราทำพวก Simple Storage Network ตรงนู้นเสร็จก่อนนะ เราก็จะไปอยู่ตรงนู้น เพราะว่าของมันเก็บง่ายนะ โอเค ตอนนี้มีอะไรบ้าง Trident เหรอ Trident เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ แมกมาเวอร์ชันนี้แมกมาทำอะไรไม่ได้ครับเนาะ ไม่มีประโยชน์ ก็เก็บไปก่อนครับ มันใช้ทำฟาร์มได้อยู่ละมั้งนะ ตอนนี้ที่เราต้องการก็มีแค่ โกรนะ อย่างอื่นก็เก็บไปก่อนครับ อันนี้เก็บ ครับโบนเก็บไปก่อน เดี๋ยวเราจะใช้พวกนี้ก่อน โอเค ถามว่าผมไปหา Glowstone Dust มาทำไมใช่ไหม อันนี้เอาไว้ทำ Simple Storage Network ครับ ส่วนGlowstone Dust เดี๋ยวผมจะเอามาทำเอาอันนี้ไปด้วย เดี๋ยวผมจะทำหลอดไฟครับนะ จะได้สวยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะทำหลอดไฟกันดีกว่านะ GH Light ตัว T ป่ะ Lighting Light Light หลอดไฟใช่ไหมนี่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำเป็นอันนี้เนาะ ซึ่งมาใช้ หินเรียบแล้วก็ glowstone นะ ซึ่ง จริงๆมันมีประโยชน์อย่างอื่นอีกนะ glowstone อะแต่เราเอาไปทำหลอดไฟ แล้วก็ รู้สึกว่าต้องทำเป็นอันนี้ก่อนใช่ไหม ถึงจะทำได้ โอเค โอเคครับไหนลองดูสิอู้ ได้อยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอทำเพิ่มอีกสัก ชุดหนึ่งแล้วกันนะ กะเอามาทำบ้านให้สวยไง ดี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  ไปนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวผมจะทำบ้านให้มันสวยๆเลยนะ ซึ่ง อาหารหมดอะ อาหารหมดไปเอา ไอ้นี่ไปเลี้ยงวัวกัน ได้ยังได้ยังได้ยังโอเค เห็นไหมได้เนื้อมา27นะ ยังเยอะครับผมบอกเลย คุ้มมากๆโอเคใส่ไป นี่ก็เอาเก็บไป ของมันลก โอเคเดี๋ยวเอาหลอดไฟไปแปะบ้านกันก่อนดีกว่า โอเค เอาไปชิ้นหนึ่งก่อนเดี๋ยวเพื่อหิว โอเคคือมันเป็นท็อตมันก็โอเคระดับหนึ่งนะแต่มันไม่สวยครับ เข้าใจไหมอันนี้เดี๋ยวผมเอาปลามาปล่อยนะมันจะคล้ายๆอควาเรียมโอเคเนาะ ซึ่งมันก็ ทำไม่ยากเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราทุบไฟออกก่อน โอเคครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราปิดแสงครับ ดู อยากรู้ว่าสว่างขนาดไหนเนาะซึ่งเราแปะตรงไหนได้บ้าง เฮ้ย แปะอย่างนี้ได้เลยเหรอ แล้วถ้าแปะตรงนี้อ๋อแปะตรงนี้มันก็เป็นอย่างนี้ครับเป็นหลอดไฟอ๋อเดี๋ยวนะขออนุญาต นิดนึงนิดนึงนิดนึง อย่างนี้ก็ดีครับมันก็ แต่มันสว่างไม่หมดใช่ไหม ถูกไหม โอเคครับเดี๋ยวเราแปะอย่างนี้ดีกว่าครับเนาะ ไฟมันจะสว่างสว่างนิดนึง โอเคครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ แล้วอันนี้ทุบทิ้งครับเอ้ย เฮ้ย วางกับพื้นได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยก็ดีนะ แบบ สมมติเนี่ยกลางบ้านใช่ไหมแล้วก็ยิงขึ้นไป โอเคครับ มนุษย์ LED เฮ้ยอย่างนี้ก็แปะอย่างนี้ได้ดิ แปะอย่างเงี้ย ปึ้ม ปึ้ม ก็ดีนะคือท็อตมันก็สวยครับแต่แปะอย่างนี้สวยกว่าเยอะเลย นะ เนี่ย เห็นไหม อีกหน่อยเดี๋ยวเราก็ต้องทำโก ทำ glowstone อยู่แล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ไฟนี้ทำฐานเนาะ ก็ สวยดีสวยดี โอเค ทำ EP นี้ดีเลยไหมดีไหมดีไหม หรือว่าเอาเดี๋ยวผมเอาไว้เป็น EP หน้าดีกว่าเนอะเพราะว่า เดี๋ยว EP หน้าผมจะทำ storage อันใหญ่เนาะแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวจะไปทำเป็นห้องปลูกไว้เนาะแล้วก็ เอาตัวดึงอะครับดึงเข้ากล่องนี้เลยเนาะเวลาปลูกก็จะเข้ากล่องไปเลย ซึ่งเดี๋ยวต้องแบ่งประเภทด้วยนะว่าอันนี้เราจะปลูกอะไรมั่งเนาะ ซึ่งตอนนี้ทรัพยากรไม้เราน้อยมากเลยนะเดี๋ยวเราเอาวูดมาให้ดูนะ โอเคอุ้ยมี64อันละก็คือไม้ก็ไม่ต้องปลูกครับเนี่ยเห็นนะ คือแบบนี่ก็เยอะแล้วนะมันคราฟอะไรได้อีกเนี่ยเห็นนะ ถ้าอยากได้ไม้โอ๊กก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้อาคาเชีย oak wood มันคราฟยังไงนะจำไม่ได้ละ อันนี้อะไรเอ่ย spruce เหรอ spruce dark oak เดี๋ยวนะ rockwood เป็นโอ๊ก นี่ เมื่อกี้มองไม่เห็นนะ โอเคโอ๊กเห็นนะ ปึ้มเยอะไหมเยอะนะ คือเยอะเลยแหละเนาะแล้วก็สามารถเอาของพวกนี้มาผสมกันให้เป็นอย่างอื่นได้ด้วยเนาะอย่าง water เอามาแค่อันนี้พอนะ มันคือ essence เนาะแล้วก็เอา dirt มา รู้สึกว่ามันจะผสมเป็น clay ได้นะ เอาพิมพ์ว่าบอลก็ได้ ก็จะนี่เห็นนะ ฮะทำอะไรผิด อ๋อ มันต้องใช้โต๊ะครับอ๋อ ทำมือเปล่าไม่ได้นะ เห็นไหม ไม่ต้องไปขุดครับ คือ เนี่ย เห็นไหม คือพวก essence ธาตุดินธาตุอะไรพวกนี้ครับ คือ เรามาทำเป็นของได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้อง ไปเขาเรียกอะไรไปขุดหรือไปอะไรเนาะ แล้วก็ ส่วนไก่นี่ถามว่าจะเลี้ยงไหมเหรอ อันนี้ผมบอกยากนะ เพราะว่ามัน คือต้นไม้มันก็ปั๊มแร่ได้อยู่แล้วอะ่ะ คือผมไม่แน่ใจว่าจะเอามาดีไหมเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าแล้วกันเนาะสำหรับการตะลุย Nether EP ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะสำหรับนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายเนาะก็ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาทำพวกที่เก็บของ ที่เก็บอุปกรณ์อะไรพวกนี้เนาะ ก็บ๊ายบาย